ทั้งหล่อทั้งใจดีเลยนะครับ
และแน่นอนวันนี้มากับเพื่อนซึ่งเพื่อนนะคะก็เป็นแบบว่ารุ่นน้องของเราเดี๋ยวมีมินิคอนเสิร์ตด้วยน้องเนสเดอะสตาร์
โอ้โห
โอ้โหหวีดร้องมากๆหวีดร้องมากๆรู้เลยว่ามาเชียร์ใครนะคะต่อกันด้วยคุณอ้วนรังสิตค่ะจากค่ายโพลิพัส
แฟนคลับมาด้วย
เชิญเชิญค่ะ ขออนุญาตแนะนำรายชื่อไปเรื่อยๆเลยนะคะคุณซันประชากรจากโพลิพัสค่ะ
ครับ เชิญครับ
และต่อกันกับคุณเบิร์ตนิธินะคะจากภาพยนตร์สามสิบกำลังแจ๋วจาก Small Room
โอ้โหถือของขวัญกันมาเลย
มาเยอะมาก อยากได้เองต่อกันด้วยน้องน้ำขิงนะคะน้องทิวและพี่บินบรรลือฤทธิ์มาเลยค่ะวันนี้มาทั้งภาพยนตร์ของเขาเลยนะคะภาคสองมาใหม่ล่าสุดเลยปัญญาเรนูจากสหมงคลฟิ
<laughs> อ่า โอ้โหภาคสองแล้วหนังดีมีคุณภาพแบบนี้นะครับวันนี้มาพร้อมกับของขวัญนะครับที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆเราเนาะที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับ
ล์ม ใช่ ชอบพี่บินเป็นการส่วนตัวมากๆนะคะสวัสดีค่ะพี่บิลเดี๋ยวรบกวนถ่ายภาพด้านล่าง <laughs> ท่านต่อไปนะคะคุณจอร์จทัปปนันท์จากละครนางฟ้ากับมาเฟียจากค่ายกันตนาเชิญค่ะ
ครับ
และท่านต่อไปคุณจอมสลุตสุวรรณภักดีค่ะจากละครเสือสั่งฟ้าจากค่ายกันตนาค่ะ ท่านต่อไปนะคะคุณณัชชาวิทยากาศจากละครศึกหัวใจเจ้าชายเทวดากันตนากันตนามาเยอะมากต้องขอขอบคุณด้วยนะโอกาสนี้ด้วยนะคะและต่อกันด้วยคุณบีมและคุณปุ๊บปั๊บค่ะศิลปินศิลปินนะคะวง
เรียนเชิญเลยครับ ครับ
Knock the Knock จาก Spicy Kiss มาเลยค่ะ Spicy Disc นะคะ
ด้านหน้าเลยนะครับ
และศิลปินวงเกอิชา ได้ยินรายชื่อแล้วเรียนเชิญขึ้นบนเวทีได้เลยนะคะและสุดท้ายค่ะเชิญค่ะและสุดท้ายนะคะเรียนเชิญคุณก้อณัฐพลศรีจอมขวัญค่ะศิลปินวง Groove Rider จาก Spicy Disc ค่ะ
รวมถึงน้องทอสพาลิชัดด้วยนะครับอ่า และก็วงเดอะเยอด้วยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับโอ้โหวันนี้มากันเยอะมากเลยนะครับในส่วนของศิลปินดาราและก็อีกหลายท่านนะครับที่ไม่ได้อยู่ในที่นี้แต่อาจจะส่งมอบของขวัญมาแล้วแล้วก็ส่งมอบกำลังใจมาให้เราครับ
แล้วก็เรียนเชิญศิลปินจาก Small Room ด้วยนะคะวันนี้ทุกค่ายไม่สังกัดค่ายไม่จำกัดใดๆทั้งสิ้นคือรวบรวมทุกค่ายทุกช่องมากันหมดเลยในครั้งนี้นะคะ
ถูกต้องครับ แหมใจเดียวกันก็อย่างนี้แหละครับที่จะมอบความสุขนะฮะความอบอุ่นความประทับใจให้กับน้องๆนะครับเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจริงๆนะคะจากทุกค่าย บางท่านอยากมาแต่ว่าติดภารกิจจริงๆนะคะมาร่วมงานไม่ได้เพราะฉะนั้นช็อตนี้
ครับ
หลากหลายท่านจริงๆพี่ๆสื่อมวลชนก็กรุณาเจาะเลยนะคะ
ใช่ครับ
เจาะถ่ายแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ว่ากิจกรรมในโซนด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ของเรานะคะยังเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมบริจาคนะคะของเล่นของใช้อุปกรณ์การศึกษาต่างๆเพื่อมอบให้กับน้องๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอในจังหวัดสงขลาเรามีโต๊ะรับบริจาคนะคะตั้งอยู่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะธันวาคมนี้ค่ะ
ครับเอาเอียงข้างนี้เธอเอียงด้านนู้นอ่าชิดๆเบียดเบียดกันหน่อยพี่ก้องบอกว่าอยากจะให้ทุกคนสวยหล่อเหมือนกันนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นมีรอยยิ้มด้วยนะครับรอยยิ้มกว้างๆส่งไปให้ถึงน้องๆเขาด้วยนะครับรอยยิ้มแห่งความสุขช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันนะแหมบ้านเรานี่ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมามากมายโดย่เฉพาะเรื่องของน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับแต่เรายังคงมีรอยยิ้มกันได้ในช่วงปีใหม่นี้เอาละครับขอบคุณศิลปินดาราทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ใช่ ใช อ่า ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
และแน่นอนวันนี้เรายังมีอีกนะครับสำหรับหลายๆภาคส่วนนะครับที่จะมามอบของขวัญในส่วนของบุคคลสำคัญในส่วนของเซเลบริตี้ยังคงเรียนเชิญนะฮะยังมีอีกครับยังมีอีกสำหรับผู้ที่จะมามอบของขวัญให้นะครับ โอ้โหวันนี้เยอะทีเดียวนะครับในส่วนของเซเลบริตี้ทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับคุณรัชชาบริบาลบุรีพันธ์นะครับเรียนเชิญนะครับมามอบของขวัญให้เรียนเชิญคุณจันยาสว่างจิตนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญคุณแมนวัฒนยู